ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ก็ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพา พี่น้องมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบอร์ดนะครับ เครื่อง พานาโซนิค นะครับพานาโซนิคนะครับ พานาโซนิคเนาะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ อาการเสียนะครับก็คือ บอร์ดเสียนะครับ บอร์ดเสียนะครับ บอร์ดไม่สั่งงานนะครับ วิธีไปซื้อก็เอา บอร์ดตัวเดิมนะครับ ไปเทียบนะครับ จากร้านอะไรนะครับ ก็ให้ดูที่ซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ตเหมือนกันก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับ ก็ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนบอร์ดดูนะครับ ซึ่ง เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้จริงๆแล้ว สวิตช์เขาเสียนะครับ เซนเซอร์สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนเสร็จ บอร์ดไม่ทำงานอีกนะครับ พอเอาออกมาแกะออกมาดูมดขึ้นเต็มเลยนะครับ มดเข้าไปนะครับทำรัง นะครับ ก็อันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้ว ก็คือ อาการก็คือบอร์ดไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ไปซื้อมาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนกันดู นะครับ มาเปลี่ยนกันเลย การเปลี่ยนบอร์ดก็ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะครับ เราก็เอาซ็อกเก็ตที่มีอยู่ นะครับ เสียบเข้าไปตาม ซ็อกเก็ตเดิมนะครับ เสียบเข้าไปมันจะมีสีบอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป ประกอบให้ก็ยังไม่หมุนน็อตแน่นก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดู ถ้าลองเครื่องดูทำงานปกติก็แสดงว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ครับผมหลังจากที่ เราประกอบคร่าวๆก่อนนะครับ ใส่น็อต2ตัวนะครับ อันนี้ก็เสียบตาม สีของเขาเลยนะครับ ตามซ็อกเก็ต นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองดูกันครับ ก็อย่าไปเพิ่งหมุนแน่นนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรวจสอบความเรียบร้อย นะครับ ไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรผิดปกติแล้วค่อยล้างอีกทีครับเอามาลองไฟกันดู ครับ ครับผมพี่น้องนะครับ พอเสียบไฟก็ ทำงานเลยนะครับ ลักษณะเหมือน มันสั่งงานค้างอยู่ เดี๋ยวเรากดปิดใหม่นะ โอเคนะครับ ทีนี้ ปลั๊กเสียบอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองเริ่มใหม่เนาะเปิดนะครับเปิด โอเค มีไฟโชว์ขึ้นนะครับเราก็มากดเริ่ม นะครับ นี่คือการทำงานนะครับ นี่ นะครับ นี่คือเครื่อง ชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนัก อันนี้แสดงว่า ทำงานปกตินะครับบอร์ดตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่า จบงานนะครับปิดงานนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเสร็จแล้วเราก็จะมา หมุนน็อตอะไรให้เรียบร้อยให้แน่นนะครับแล้วก็จะลองซักกันดูนะครับ ก็ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้ค่อย พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับงานนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวส่งลูกค้าขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ